สามราศีครับก่อนพระราหูย้ายนี่ให้ระวังโดนถีบแรงๆเลยครับก่อน สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ครับดาวพระราหูจะยกย้ายราศีจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีนจะมีปรากฏการณ์ที่เรียกว่าดาวถีบครับนั่นคือการส่งอิทธิพลแบบส่งท้ายให้กับราศีที่ตอนนี้เนี่ยพระราหูยังสถิตอยู่มีอยู่สามราศีที่จะได้แรงถีบจากพระราหูเนี่ยรุนแรงกว่าเพื่อนครับประกอบไปด้วยราศีและลัคนาราศีเมษตุลสิงห์นั่นเองครับคุณกำลังจะหลุดพ้นนะครับจากความอึดอัดบางอย่างหลุดพ้นจากสถานการณ์ที่คุณไม่พึงประสงค์เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงวีคสุดท้ายเจ็ดวันฮะก่อนที่ดาวจะย้ายเนี่ยคุณจะมีอาการที่ร้อนรุ่มครับแล้วจะเกิดการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มันเกินกว่าเหตุเช่นราศีเมษคุณอาจจะเสี่ยงเยอะเกินกว่าเหตุถ้าคุณจะลุ้นจะเสี่ยงเรื่องของโชคลาภให้เอาแต่พอหอมปากหอมคอห้ามลุ้นเยอะเกินไปจะทำให้เสียเงินระมัดระวังการเข้าไปเกี่ยวข้องกับคดีความข้อกฎหมายนะครับทุกประเภทเลยในช่วงนี้ราศีตุลนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับคู่ครองคนรักมันอาจจะเกิดขึ้นนะครับช่วงก่อนดาวย้ายเพราะฉะนั้นให้พยายามนะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ให้คุณประคับประคองไปก่อนนะครับให้ผ่านช่วงดาวย้ายไปก่อนแล้วจะได้ผลดีราศีสิงห์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของชื่อเสียงนะครับหรือว่าการปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานช่วงนี้ถ้าจะให้ดีก็อาจจะยังไม่ต้องตัดสินใจหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรในช่วงนี้ครับรอให้ดวงดาวนั้นย้ายนะครับแล้วก็เซตตัวให้นิ่งเสียก่อนนะครับถึงตอนนั้นเราค่อยตัดสินใจก็ยังไม่สายเพราะว่าการตัดสินใจในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะตัดสินใจอะไรแบบผิดพลาดไปเหมือนกันเพราะนั้นช่วงราหูถีบนะครับเจ็ดวันก่อนดาวยกย้ายก็ให้คุณไปทำบุญเกี่ยวกับของสีดำนะครับนะอะไรที่เป็นสีดำนะครับจะเป็นแปดอย่างหรือสิบสองอย่างก็ได้แล้วแต่วิจารณญาณความพึงพอใจหาโอกาสไปกับสักการะพระราหูครับจะเป็นเต็มองค์ก็ได้นะครับที่ทรงครุฑหรือว่าจะเป็นครึ่งองค์ก็ได้นะครับแต่ขอองค์ใหญ่ๆหน่อยครับนะไปที่วัดที่มีเนื้อนาบุญดีๆนะครับทั้งสามลัคนาราศีนี้ครับให้คุณหาโอกาสไปทำบุญเกี่ยวกับคนป่วยนะครับจะเป็นเรื่องของสถาบันมะเร็งก็ได้อีกอย่างหนึ่งนะครับเน้นทำบุญด้วยแสงสว่างครับจะเป็นการทำบุญด้วยหลอดไฟนะครับหรือว่าไฟฉายถ่านไฟฉายหรือเติมน้ำมันตะเกียงก็ได้ครับขอให้คุณโชคดีนะครับ